กลับมาติดตามช่วงสุดท้ายของรายการนะครับ ไปวิเคราะห์สถานการณ์ในต่างประเทศกับพี่โสคุณโสภณองค์การบรรณาธิการ News One พี่โสอยู่ในสายตอนนี้แล้ว สวัสดีครับพี่โสครับ
สวัสดีครับคุณพิมพ์คุณโก้ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้วันที่เจ็ดวันจันทร์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
วัน วันวันที่แปดพรุ่งนี้ สิบล้อเมืองไทยรถบรรทุกบางไทยจะออกฤทธิ์
ค่ะ
แสดงสัญญาณภาพใช่ไหมครับ แต่แต่ที่แคนาดาเนี่ย ไอ้ Freedom Convoy คือว่าขบวนรถเสรีภาพของเขาเนี่ยนะครับ
ครับ
กำลังกำลังออกฤทธิ์ออกเดชอยู่ที่ในเมืองหลวงคือกรุงออตตาวา
ครับ
ค่ะ
ทำให้รัฐบาลต้องประกาศภาวะฉุกเฉิน ที่ได้ที่รถขบวนที่รถบรรทุกแคนาดาเนี่ยมาประท้วง กฎคุมเข้มเกี่ยววัคซีนนะ
อ๋อ ครับ
ก็ประท้วงมาหลายวันแล้วแล้วก็ประกาศบอกว่าจะอยู่ให้นานที่สุดเท่าที่นานได้
ค่ะ
อันนี้เป็นครั้งแรกที่มีการประท้วงใหญ่โดยรถบรรทุกในแคนาดาซึ่ง เราก็รู้อยู่แล้วว่ารถบรรทุกในตะวันตกไม่ว่าในอเมริกายุโรปหรือว่าแคนาดานั่นแหละคันใหญ่มาคันใหญ่เบ้อเร่อนะครับ อาจจะสั้นกว่ารถบรรทุกในจีนซึ่งยาวยาวกว่ารถบรรทุกไทยสองเท่านะแต่ว่าของเขาเนี่ยบรรทุกหนักแล้วก็เดินทางข้ามเขตแคนาดาเป็นประเทศที่กว้างใหญ่ไพศาล เราเคยหนังเห็นหนังเรื่อง Ice Road ไหมครับที่เลียมนีสันแสดง ขับรถผ่านทะเลสาบขณะที่ยังแข็งอยู่นะครับต้องเสี่ยงตาย ก็พวกนี้ก็คือขับรถข้ามประเทศไม่ว่าจะเป็นในอเมริกาแล้วก็ในแคนาดาเหมือนกัน เขาก็ประท้วงบอกว่าไอ้กฎคุมเข้มไอ้เรื่องวัคซีนมันเกินไปหน่อยนึง เขาเลยประท้วงนะตอนนี้อาทิตย์กว่าแล้วประท้วงกันอยู่เนี่ยก็ทำให้ตอนนี้ชักเริ่มจะลามไปใหญ่แล้วบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปดีจะขับไล่รัฐบาลเอาด้วยนะ
ค่ะ
เพราะว่า ตอนนี้ เมืองออตตาวานั่นสถานการณ์นี่อยู่เหนือ การควบคุมไปแล้วแล้วก็คน ตำรวจ คนที่มาประท้วงนี่ก็มีจำนวนมากกว่าตำรวจที่เข้าเข้ามาควบคุม
ครับ
ครับ แล้วก็ไปตั้งเต็นท์ตั้งนั่นตั้งนี่นอนปักหลักพักค้าง รวมทั้งรถก็บล็อกถนนด้วย
อืม
ก็สร้างความลำบากให้กับคนที่อยู่ในเมืองหลวงออตตาวานี้ด้วยนะครับ
ครับ
ค่ะ
หลังจากที่เริ่มมาแล้วเนี่ยก็ยังไม่มีใครไปเจรจาและหาข้อตกลงได้ พวกนี้ก็ออกทั้งสื่อวิทยุออกทั้งทีวีเพื่อที่ไปทำข่าว เพราะว่า ก็มองว่าตอนนี้ สร้างความรบกวนให้กับชาวบ้านบีบทั้งแตรนะ กดทั้งไซเรนด้วยนะสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับชาวเมือง ทั้ง มีจุดประทัดด้วยนะครับ
ครับ
ก็จัดเฮฮาปาร์ตี้ส่งเสียงดังอื้ออึง ทั้งเสียงรถทั้งเสียงคน ก็ปรากฏว่า สถานการณ์มันมันเกินกว่าที่จะเอาทนได้ นายก นายก เทศมนตรีเมือง ก็ไม่ได้มี มาตรการอะไรที่จะไปจัดการได้
ค่ะ
และตำรวจเองก็หมดสภาพที่จะไปควบคุมบังคับกฎหมายด้วยครับใช้กฎหมายด้วยเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยมันมันเป็นเรื่องของการต่อต้านการเรียกร้องความเป็นธรรม
อืม
แล้วก็กฎต่างๆซึ่งเกี่ยวโดยตรงกับรัฐบาลกลางด้วยครับ
ครับ
ฉะนั้น ก็ต้องรอดูว่าประกาศภาวะฉุกเฉินแล้วนั่นน่ะ ให้เจ้าหน้าที่มีอำนาจมากกว่าเดิมรวมถึงการใช้อาอาวุธ อุปกรณ์ต่างๆ นะในการสกัดกั้น หรือดำเนินการอะไรก็แล้วแต่ให้สมกับภาวะฉุกเฉินเนี่ยจะเอาอยู่หรือเปล่า
ครับ
ค่ะ
ครับอืมอืม
อือฮึ
ทีนี้เราไปดูยูเครนบ้างนะฮะ
ค่ะ
ครับ
สงครามยืดเยื้อตอนนี้สงครามปากสงครามจิตวิทยาก็ยืดเยื้อกันอยู่
อืม ครับ
อเมริกาก็ป่าวร้องอีกแล้วบอกว่ารัสเซียเนี่ยตอนนี้เตรียมพร้อม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วพร้อมจะรุกแล้วนะ
ค่ะ
อังกฤษก็เป็นคอหอยก็ลูกกระเดือกนะ พร้อมที่จะนั่นนี่โน่นตามอย่างลูกพี่อเมริกัน นะคืออเมริกาได้ป่าวร้องมาตลอดจากอังกฤษที่เรารู้กันอยู่ ยุโรปนี่ ก็ ก็ดูเฉยๆอยู่แล้วก็พยายามจะหาทางสกัดกั้นไม่ให้เกิดปัญหาลามไปกว่าที่เป็นอยู่วันนี้ยูเครนก็บอกว่า อยู่เฉยๆนะไม่มีอะไรปัญหามากมายเท่าไหร่หรอกอยู่เฉยๆอย่าไปมีไม่มีสงครามหรอกนะ คือคนยูเครนเขากลัวบอกว่าถ้ามีปัญหาปุ๊บแล้วเขาจะซวยก่อนอันดับแรก
ครับ
เอ็มมานูเอลมาครองประธานาธิบดีของฝรั่งเศสวันนี้ จะเดินทางไปมอสโกเพื่อไปคุยกับปูติน ว่าจะหาทางออกอย่างไรดีเพื่อให้เหมาะสมกันทั้งสองฝ่าย
ครับ อืม
เอ็มมานูเอลมาครองก็บอกว่าควรจะให้เกียรติรัสเซียด้วยและเคารพการตัดสินใจรัสเซียและเข้าใจถึงสภาพรัสเซียว่าถูกคุกคามนะเพราะว่านาโต้นี่ก็ขยายกำลังไปเรื่อยๆจนกระทั่งไปจ่อชายแดนรัสเซียไม่จะทางด้านลิทัวเนียกับเอสโตเนียแล้วเนี่ยถ้าจะมาอยู่ยูเครนอีกมันก็เกินไป นะแล้วก็พยายามหาทางออกให้ทางการทูตว่าจะว่าอย่างไรจะถอยจะถอยจะทำอย่างไรกันดีให้หาทางออกได้แทนที่จะมาลงไม้ลงมือกัน ทำสงครามกัน ถ้าเรามาประเมินกันแล้วเนี่ยนะ ใครเป็นฝ่ายที่ต้องการให้เกิดสงครามที่สุดก็คือโจไบเดน
ครับ
ผู้นำผู้นำสหรัฐที่ต้องการจะโชว์พาว โชว์ความเป็นผู้นำในขณะที่คะแนนนิยมตกต่ำ นะทันทีที่ ทันทีที่ทหารรัสเซียบุกเข้าไปในยูเครนแล้วเนี่ยนะครับ ปูตินก็จะประกาศคว่ำบาตรรัสเซียทันทีเลย
อืม
นะเช่นห้ามใช้เงินดอลลาร์ห้ามสถาบันตะวันตกรับรองธุรกรรมกับรัสเซีย แล้วก็ห้ามซื้อขายให้รัสเซียซื้อขายดอลลาร์กับสหรัฐ ต่างๆนานาการการค้าต่างๆสารพัดอย่างเนี่ยนะครับห้ามส่งออกสินค้ายุทธปัจจัยสินค้าคอมพิวเตอร์ชิปต่างๆให้กับรัสเซีย ห้ามส่งสินค้าขึ้นไปให้รัสเซียรัสเซียไม่เข้าอยู่ในสู่สวิฟต์คือข้อมูลแลกเปลี่ยนกันระหว่างธนาคารสถาบันการเงินหมื่นกว่าหมื่นกว่าแห่งทั่วโลกรัสเซียจะเข้าถึงตลาดตะวันตกไม่ได้อังกฤษก็จะจัดการทรัพย์สินของรัสเซียมหาเศรษฐีรัสเซียที่ไปยึดไปซื้อใน ในลอนดอนซึ่งตอนนี้ได้ชื่อเป็นลอนดอนกราดไปแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
เด็กรัสเซียก็จะเข้าไปเรียนตะวันตกไม่ได้คือสารพัดอย่างที่จะต้องสกัดกั้นให้รัสเซียเนี่ยเติบโตได้
อืม
คือปุคือไบเดนเนี่ยมีแต่ได้กับได้
อืม
รัสเซียและยุโรปมีแต่เละกับเละ
<chuckles> ครับ
เพราะเวลารบกันเนี่ยยุโรปคือสมรภูมิรบไม่ว่าจะเป็นยูเครนและลามไปยุโรปตะวันออกตะวันตกก็ตาม
ครับ
แต่อเมริกาอยู่ทวีปหนึ่งไม่เป็นไร
อืม
ส่งทหารมาหย่อใหญ่ๆแต่ว่าที่เขาต้องการคือต้องการมาตรการคว่ำบาตรเล่นงานรัสเซียให้เยี่ยงจนกระทั่งมันไม่ได้ผุดได้เกิดงั้นเลย
ครับ ครับ
ค่ะ
นี่ ความอำมหิตของอเมริกันที่ผมมองว่าเขาเนี่ยเจตนาให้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 ยุโรปเป็นเหยื่อของการบุกของรัสเซียสงครามรัสเซียและสุดท้ายอะไรไหม
อืม ครับ
ถ้าแยกกันแล้วเนี่ยยุโรปก็ยังตกภายใต้เป็นภายใต้ทนของอิทธิพลของสหรัฐอย่างเดิม ต้องพึ่งพาสหรัฐเพราะว่าถ้าคว่ำบาตรแล้วรัสเซียก็ตัดน้ำมันตัดแก๊สส่งยุโรปตะวันตก
ครับ
ยุโรปตะวันตกก็จะอเมริกาก็หวังว่าจะส่งพลังงานไปให้ยุโรปตะวันตกนะแคนาดาก็จะส่งไปให้นะเท่ากับว่าสามประเทศพูดภาษาอังกฤษคืออังกฤษ แคนาดากับอเมริกาเนี่ยจะถือไพ่เหนือกว่า ยุโรปตะวันตกยุโรปตะวันออกไพ่พวกนี้ไม่มีพลังงาน
ครับ
อังกฤษก็มีพลังงานที่ทะเลเหนือ
อืม
เห็นไหมล่ะ ก็จะได้เปรียบแล้วก็อเมริกาก็จะเจรจากับกาตาร์ให้ส่งท่อน้ำมันผ่านกาตาร์เนี่ยเข้าไปยุโรปนะ ก็มันดูแล้วมันคืออเมริกันนี้ได้ได้ได้เต็มที่ หรือได้ทั้งเล่นงานรัสเซีย ได้ทั้งมีอิทธิพลเหนือยุโรปด้วยแต่ตัวเองไม่บาดเจ็บใจนอกจากส่งทหารไปไม่กี่พันแล้วส่งอาวุธให้ออกไปออกไปเพราะเขาไม่ได้หวังว่าสงครามจะบานปลายไปถึงสงครามโลกครั้งที่สาม
ครับ อืม อืม
หรือเล่นงานข้ามข้ามทวีปไปถึงอเมริกายกเว้นจะอันนั้นเอาไม่อยู่แล้วก็ถล่มกันด้วยนิวเคลียร์ก็จบกันไปทั้งสองฝ่ายทั่วโลกเลย
ครับ ครับ
นะ เนี่ยอเมริกันก็วางแผน ดีดลูกคิดรางแก้วอย่างสวยเลยที่ต้องการจะรัสเซียเพราะว่าแสนยานุภาพรัสเซียตอนนี้น่ะ
ค่ะ
อยู่พอฟัดพอเหวี่ยงหรือจะเหนือกว่าสหรัฐอเมริกาในบางเรื่องบางราวไม่จะเป็นเรื่องของ
ครับ
จรวดร่อนไฮเปอร์โซนิกก็ตามหรืออาวุธอื่นๆตามครับ
อืม ครับ ครับพี่โสครับ
อืม
แต่ว่าหลายประเทศในยุโรปเองเนี่ย ก็อย่างที่พี่โสบอก เนื่องจากว่าเขาจะเดือดร้อนที่สุด เขาก็เลยไม่อยากให้สถานการณ์รุนแรงมันเกิดขึ้นมา สุดท้ายแล้วเรื่องนี้สุดมันจะเป็นลักษณะของสงครามเย็นไหมครับ ก็คือหึ่มๆสร้างข่าวสะสมกันไปเรื่อยๆ แต่ก็ไม่ลงไปยิงกันสักที
ก็มันอยู่ที่ว่าอเมริกาจะป่าวร้อง อย่างไรหรือเปล่า คือยูเครนเองไม่ต้องการทำสงครามเพราะตัวเองจะเละก่อน
ครับ
เละก่อนแน่นอนล่ะนะและไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่จะที่ยูเครนจะได้นอกจากเสียพื้นที่กับรัสเซียอาจจะเสียรัฐบาลให้รัสเซียรัสเซียตั้งรัฐบาลหุ่นในยูเครนขึ้นมา
ครับ
นะ คนก็จะตายเศรษฐกิจก็จะเสียหายไม่มีรายได้นอกจากสหรัฐที่จะคอยตักตวงชูมือเปิบอยู่
ครับ
ส่วนยุโรปเองเนี่ย คือเขาเนี่ยต้องการอยู่กับรัสเซียมากกว่าเพราะว่า
อืม
อยู่ติดกันเนี่ยพรมแดนติดกัน
ครับ
แค่นั่งเครื่องบินชั่วโมงหนึ่งก็ถึงแล้วเนี่ยจากจากมอสจากจากรัสเซียมาถึงยุโรปตะวันตกตะวันออกเนี่ยครับ
ครับ
นั่นแหละปั๊บเดียวก็ถึงแล้วเขาก็ต้องการอยู่รัสเซียพึ่งกับรัสเซียค้าขายรัสเซียพึ่งก๊าซน้ำมันกับจากรัสเซียและค้าขาค้าขายกับรัสเซียอเมริกามาอยู่ที่อีกทวีปหนึ่ง คือเขาไม่จำเป็นต้องมาที่นี่ก็ได้แต่เขาต้องการแผ่อิทธิพล มาสู่ยุโรปผ่านนาโต้จะเห็นได้ชัดเจนว่าหลังจากที่รัสเซียล่มสลายแล้วตีกินไปสิบสี่ประเทศแล้วเอายุโรปตะวันตกยุโรปตะวันออกไปเป็นอยู่ในนาโต้ยกเว้น
ครับ
ยกเว้นเบลารุสกับยูเครนแค่นั้นเอง
ครับครับ
ค่ะ
นะครับต้องรอดู
พี่โสครับแล้วถ้าอย่างนั้นในอีก
ลูกไม้คอยกัน
ครับ
นะครับ
ในอีกมุมหนึ่งถ้าเกิดว่าสมมุติสุดท้ายแล้วยุโรปอเมริกาเนี่ยยังไม่ได้ทันลงไปรบ แล้วรัสเซียจะฉวยโอกาสนี้ในการเข้าไปเปลี่ยนรัฐบาลยูเครนเป็นไปได้ไหมครับพี่
คือ จะใช้กำลังหรือเปล่าล่ะถ้าใช้กำลังก็มีปัญหานอกจากใช้ประชาชน
อ๋อ
อืม
ให้มองเห็นว่า
ครับ
ถ้าหากว่ารัฐบาลของวโลดิเมียร์เซเลนสกี้เนี่ยอยู่ในอำนาจต่อไปเนี่ย รัสเซียก็อยู่บนชายแดนตลอดเวลาฉะนั้นก็เปลี่ยนรัฐบาลดีกว่าไหม นะ
ครับ
ค่ะ
ให้มันกลางๆหน่อยเป็นรัฐบาลที่ไม่จำเป็นต้องเข้า
อืม
อี ยู ไม่จำเป็นต้องเข้าไปในนาโต้ให้อยู่อย่างนี้ล่ะ อยู่เป็นทั้งเพื่อนบ้านของรัสเซียด้วยเป็นเพื่อนบ้านกับยุโรปตะวันตกด้วย
อ่า ครับ
นะ แต่ว่าไม่เกี่ยวอะไรกับนาโต้อันนี้โอเคอยู่ได้
ครับ
นะ แล้วก็ไม่ไม่มีปัญหาว่าจะต้องมีอิทธิพลของของของสหรัฐเข้าไปอยู่อยู่ในยูเครนด้วยไง
ครับ
ค่ะ
คืออเมริกานี่มักจะชอบตกปลาในบ่อน้ำขุ่นนะ
อืม
นะตลอดเวลาและตีกินตลอดเวลา
ค่ะ
ก็ไปยุให้นั่นลบให้นี่นั่นนี่โน่นโน่นโน่นนะสุดท้ายก็ตัวเองจะกอบโกยผลประโยชน์
อืม
ตอนสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเริ่มใหม่ๆเนี่ยอเมริกาก็ไปกอบกู้ยุโรปด้วยแผน Marshall Plan นะแล้วก็มีอิทธิพลเหนือยุโรปตะวันตกเพราะอ้างว่าตัวเองมาเพื่อปลดปล่อย เหนือเยอรมันตะวันตกเหนือฝรั่งเศสนะเหนือประเทศอื่นซึ่งก็เป็นประเทศเล็กอยู่แล้วไม่มีปัญหา
ครับ
อังกฤษก็เป็นตัวกันหนาอีกทีเป็นพวกเป็นคอหอยลูกกระเดือก เป็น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 มือเป็นไม้ของสหรัฐในยุโรป เพราะว่า อ่าเป็นพวกแองโกลแซกซอนผู้ภาษาอังกฤษด้วยกันเอง
ครับ ครับ
สถานการณ์ที่เป็นอยู่ดังนั้นก็อเมริกานี่เป็นตัวที่ต้องการให้เกิดสงครามที่สุดเพราะตัวเองจะได้ประโยชน์ที่สุด
ครับ ครับ
แต่กั้นถูกเลี่ยง
อืม
จากเส้นทาง
ครับ
ทำมาขายใครไม่ได้
ครับ
ด้วยนะครับ
ครับ
ค่ะ เอาละค่ะวันนี้ขอบพระคุณพี่โสมากนะคะ
ขอบคุณครับพี่โสครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณโสภณองค์การทุกวันจันทร์แบบนี้นะคะตัวเลขมาแล้วนะคะวันนี้ยังคงแตะระดับหมื่นอยู่นะแต่ว่าลดลงมา
สวัสดีครับ
หนึ่งหมื่น กับอีก สี่ร้อยเจ็ดสิบ รายค่ะหายป่วย แปดพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด รายแล้วก็เสียชีวิต สิบสอง รายค่ะ
ครับ ยังคงต้องไม่ประมาทกันต่อไปนะครับดูแล
ค่ะ